โค้ชอ๊อดพูดแล้วหลังรู้นักตบสาวไทยผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเน้นย้ำสิ่งที่ต้องระวัง วันที่ 6 ก.ค. 65 โค้ชอ๊อดนายเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรอุปนายกฝ่ายเทคนิคสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและอดีตกุนซือทีมลูกยางสาวไทยกล่าวชื่นชมบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบีมพิมพิชยากกรำและเพียวอัชราพรคงยศเป็นพิเศษหลังทำแต้มเป็นกอบเป็นกำให้กับทีมไทยในศึกวอลเลย์บอลชั่นลีก 2022 จนสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จพร้อมแนะนำสิ่งที่ทีมต้องปรับปรุงก่อนลุยรอบก่อนรองชนะเลิศ โค้ชอ๊อดกล่าวว่าก็ขอชื่นชมบุ๋มบิ๋ม เพียวและบีมที่ทำหน้าที่ได้ดีมากทั้ง 3 คนเป็นตัวหลักที่ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำให้กับทีมไทยส่วนผู้เล่นสำรองที่จะมาเปลี่ยนกับ 3 คนนี้ก็จะต้องมีคุณภาพให้เข้มข้นสามารถที่จะมาทดแทนได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อันนี้คือสิ่งที่ทีมจะต้องเตรียมแล้วก็ในการทำให้ชนะคู่แข่งขันคือการทำ break point เริ่มจากการเสิร์ฟเขาจะต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขการเสิร์ฟที่ผิดพลาดเพราะมีข้อผิดพลาดในการเสิร์ฟค่อนข้างที่จะเยอะในช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาโค้ชกับนักกีฬาก็น่าจะรับทราบและคงต้องไปหาวิธีการเสิร์ฟยังไงให้มันมั่นคงและแน่นอนที่สุด